รู้สึกที่กว่าเราจะเจอกันนะพี่ อ่าไหนไหนลองพูดหน่อย
คือจริงๆผมจริงอ่ะคือเป็นคนผมตรงแต่เส้นเล็กแล้วก็ไม่มีน้ำหนักด้วยความว่าอยากเป็นคน
ครับ อืม
มีหัวทุยแล้วก็มีตีนผม
อ่า ครับ
ดังนั้นที่ตัดมาไม่เคยมีช่างไหนทำให้เราได้เลยบอกแต่ว่าก็ไม่มีตีนผม <laughs> ได้ยังไง
อ่า อ่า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 
หัวก็ไม่ทุยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ่า
ค่ะแล้วถ้าจะเอาแบบนางแบบเขาก็ต้องดัดต้องดัด
อ่า
เราก็เลยหลวมตัวดัด
อ่าโอเคไม่เป็นไร
ก็กลายเป็นว่าตอนนี้หัวหยิกแล้วก็ยิ่งฟูเข้าไปใหญ่แล้ว
อ่าอ่า อ่า
ไอ้มันต้องมีปัญหาในการแบบ เซ็ตทรง
อ่า
ใส่เจลมันก็จะเหนอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มากบ้างน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีความลงตัวพอดีสักทีหนึ่ง
อ่ะ
จนกระทั่งมาเจอ YouTube ของช่างแว่นเราบอกว่าเอ้ยผมอยู่ไม่มีอะไรนะไม่มีตีนผม
อื ม ครับ อืม
ก็สามารถสร้างตีนผมปลอมให้ได้โอ้เราสะดุดหูเลย
อืมอืม อ่าอ่าอ่าซึ่งเราเคยโดนพูดกับช่างคนอื่นบอกว่าก็ไม่มีตีนผมต้องดัดอย่างเดียวอันนี้ก็ดัดมาแล้วก็ไม่เห็นมันจะ <laughs> อะไรโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึงเรื่องดัดผมทีนี้วันนี้ที่ช่างแว่นจะทำให้ก็คือ พี่จะได้หัวทุยสวยๆกลับบ้านแล้วก็จะได้ตีนผมปลอมแล้วก็จะมีความหวานละมุนตรงนี้ส่วนกรอบตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูเพราะว่าเนี่ยมันแห้งมากเลย
ความหวาน ค่ะ
แทนที่เขาจะ
อืม
slope มาเป็น texture มันมันทำไม่ได้แต่เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บ ค่อยๆแก้ปัญหาของเส้นผมที่มีณปัจจุบันตอนนี้
ได้
เพื่อที่จะ เปลี่ยน ในรอบต่อต่อไป
มันจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนรอบถัด
มันจะสวย
อันนี้อันนี้เข้าใจเข้าใจ
ตามเวอร์ชั่นอ่าโอเคแต่วันนี้พี่ได้ทุยแน่นอนทุยละมุนทุยสวยทุย
ค่ะ
slope แล้วก็มีตีนผมแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนก้าน
ค่ะ
ตอนนี้เราจะมา เข้าสู่กระบวนการทำตีนผมปลอมครับทุกคน <laughs> อยู่ในช่วงเจนห้าสิบบวก พี่แม็กบอกว่าเกิดมาห้าสิบปีไม่เคยมีไม่มีตีนผมเลย
ใช่
<laughs> ไม่ได้ทำตีนผมปลอมวันนี้แหละ อ่า เนี่ยครับก็จับผมรวบแล้วก็ ยกขึ้นมาเลยครับ ครั้งสุดท้ายที่พี่ตัดผมมานานแค่ไหนแล้วครับพี่แม็ก
โอ้โหสามเดือนกว่าสี่เดือนอะค่ะ
ขอโทษนะครับโอเคสี่เดือนแล้วเนาะ
คือจนเกือบจะกลับไปหาช่างช่างช่างอีกนะคะ
รอบเก่าอ่า
โชคดีว่าเออมาเจอยูทูบนี้ก่อน
โอเค พี่พิมพ์ว่าไงถึงได้เจอช่างแว่นนะครับ
ไม่ อืม อยู่ ๆ มันเด้งมาเอ่อ
อ่า
ของน้องคนที่ อ๋อ ของ ของพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งแบบเราเข้าใจว่าคนนั้นคือก๊อปไหม ปรากฏว่า ฮะ เป็น เป็นคุณน้าผู้หญิง
อื
แล้ว
ม
โอ้โฮ Before After นี่คือต่างกันแบบฟ้าเหว
อ่า
เลยแบบ โอ้โฮ เซิร์ชหาเลยคราวนี้ร้านทรงไหนนี่แบบว่าดูผลงานอื่น ๆ ด้วย
อ่า
แล้วก็ โอ้โฮ ประทับใจมากขึ้น ๆ จนแบบ อืม โอเค เก็บ reference แล้ว
อ่า
แล้วก็เตรียมตัวเองว่า ถ้าจะมาตัดกับช่างแว่นนี่ ต้อง ต้องมี information อะไรมาบอกบ้าง
อ่า ครับครับ
บอกปัญหาของเราเพื่อที่ช่างจะได้ช่วยแก้ไขให้
อ่าใช่ ถูกถูกอ่านี่นะครับตอนนี้ผมที่ดัดก็ออกไปหมดแล้วนะครับก็จะเป็นการสร้างตีนผมปลอมให้พี่แม็กซ์นะครับผมเขาแข็งแรงมากครับทุกคนคือเป็นคนผมหนาช่วงปลายแต่ว่ามีปัญหาตรงนี้นะครับ
ใครบอกให้ผมสั้นแล้วหน้าอ้วน มันช่วยเราได้
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปั้นคุย
ส่วนมากคนคนหน้ากลมยิ่งอ้วนถ้าผมสั้นแต่พอตัดอะไรนะมันไม่กลมแล้วอ่า
ผมพี่แม็กหนากว่าคนนู้นด้วยซ้ำน้องคนนั้นอะผมบางกว่าพี่
อ๋อ เหรอคะ
อืม
เดี๋ยวพี่ต้องหยุดกิน ต้องระงับปากไม่ให้กินขนมกรุบกรอบ เพราะว่าสังเกตว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่กินขนมกรุบกรอบบ่อย ๆ ทุกวันนะ เอาแล้ว มองไปที่หมอนเอาแล้ว <chuckles> เตอะ เช้าตื่นมา โอ้โฮ
พี่
ร่วงหลายเส้นเลย
คือพี่คิดว่าประมาณว่าผงชูรสใช่ไหม
Something เปล่า
ผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะพี่
อ๋อ แล้วอะไร
เป็นความคิดผิดนะ
อ้าว เหรอ
เขาวิจัยออกมาแล้วนะคุณหมอมารับมามามีอันนี้แล้วนะผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมเรา
เอ๊ยแต่พี่อะสัง สังเกตว่าเวลาที่พี่กินขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบอะค่ะ
เออ
เอ่อ หมอนน่ะค่ะ ตอนเช้าเนี่ยตื่นมาปุ๊บ มันจะมีเส้นผมติดเยอะแยะไปหมดเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบ เออ เลิกกินขนมกรุบกรอบ เออ ไม่มีผม ไม่มีผมร่วงออกมาที่บนหมอนเลยนะคะ
อืม
นอกจากร่วงตอนที่สระผมอะมี แต่ตอนที่นอนไม่มีอะค่ะ เพราะว่ามักจะใช้หมอนที่แบบมันกินผมด้วยเอ๊ยไม่
ผมสั้นต้องเป่าอย่างเดียว
ไม่กินผมก็แบบ
อ๋อ
หมอนของ Muji อะ มันจะแบบ มันจะ ผมมันจะไม่มีทางปลิวออกไปที่อื่น เราจะรู้เลยว่า
อ่าอ่าอ่า
คืนนี้เรานอนแล้วผมร่วงไปกี่
มีเราเดี๋ยวถ้าเราใส่ได้มัน
อ
เส้นอะไรอย่างเงี้ย
จะมี
ืม
ค่ะ
ร้อนอ่อนๆอ่ะพอสตาร์ทนี้มันจะทำให้ผมนะ
เพราะว่าเอ่อ เหมาะ
ปกติไม่เคยได้ดี
มันเป็นหมอนเฉพาะของ Mac เองเลยอะค่ะแบบเป็นคนมีปัญหาเรื่องการนอน
ใช่มันจะดีว่า ตัวความร้อนมันจะไปเปลี่ยน
ครับ
ที่ว่าคอจะต้องใช้หมอนทรงนี้เท่านั้น
โครงสร้างของผม ทำให้ผมจะมันดีขึ้นมาเราใส่พลังความดันมันนะดันขึ้นมันจะทำให้ก้นมันไอ้ผมมีวอลลุ่มขึ้นแต่ถ้าปัดลมมันไม่มีลมร้อนอ่ะมันมีแต่ลมเย็นมันทำให้ผมมันแห้งแต่ว่ามันไม่มีวอลลุ่ม
ไม่งั้นจะ เอ่อปวดคอ อะไรประมาณนั้น
ปิดหน้าข้างบนเฉย
แต่พี่ไม่ใช่ลูกคนโตใช่ไหม
คนโตค่ะ
เหรอหัวสวยมากเลยพี่
ฮะ
หัวสวยนะ
ๆปิดได้
เหรอ
เออ
อ๋อ
แม่เขาดูแลแบบหัวหัวทุยนะเนี่ย
อืม
กะโหลกศีรษะพี่ทุยมากเลยนะ
โห
เออ
พี่คิดเลยว่า อืม เดี๋ยวช่างแว่นต้องช่วยดูให้หน่อยนะว่าหัวเป็นกะโหลกเป็นยังไงบ้าง
ทุยทุยทุยอ่า
อ๋อ
แต่โดนรอนดัดบดบัง <laughs> เออ
เอายังชั่วหน่อย เพราะเห็นช่างแว่นชอบบอกว่าอะไรนะ เนี่ย ลูกคนเล็กหรือเปล่าเพราะหัว
อ่าเราจะถามเราจะถาม
เราก็คิด อืม หลักการสงสัยจะแบบว่า พอมีมีอะไรหลายคนก็เริ่มแบบมันมีประสบการณ์
ดูกะโหลก
คุณแม่น่าจะเริ่มมีประสบการณ์ว่า
อ่ะใช่ใช่ใช่เลี้ยงลูก
จะแบบเออวาง วางหัวของลูกน้อยให้ยังไงถึงจะสวยอะไรอย่างเงี้ย คนแรกเลยแย่หน่อย
เป็นแม่แม่คนแรกไงเออ
เพราะว่าบ้านพี่ก็
เป็นคุณแม่มือใหม่ก็จะเลี้ยงลูกไม่เป็น
เนี่ยเวอร์ชันเนาะเจ็ดคน
อ่า
หน้าตาจะดีขึ้นมาเรื่อยๆ พี่จะขี้เหร่สุด
เออ แต่กะโหลกพี่สวยมากเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว ได้ทุยสมใจแล้วทุกคนนี่ อืม เดี๋ยวตีนผมเราค่อยดูกัน
ผมมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีสอง กำลังที่กับ แล้วจ้า
อ่านี่จะเป็นชั้นต่อไปนะครับโอเค เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ยินช่างแดงพูดไง
<laughs> ใช่
แล้วไมค์ก็ดูดดีด้วยนะ ไมค์อยู่ที่เราแต่เสียงเขาว่าแจ๋วเลยอ่ะเออ
<laughs>
เกือบหมดเลยรอนดัด
อืม สักประมาณกี่ กี่ อีกสักประมาณกี่เดือนมันถึงจะกลับมาเป็นแบบตรงได้เหมือนเพื่อนๆอย่างเงี้ย
ต้องต้องดูพี่เดี๋ยวรอเรา finish look เนาะอ่า
ต้องดูความด แล้วก็มองอีกรอบหน้าอีกสักว่ากี่เดือน สามเดือน สี่เดือนที่มันมาเจอช่างแว่นก็น่าจะประเมินได้แล้วนะว่าเออ
ครับ
มันจะกลับมาผมตรงเหมือนเดิม <chuckles>
อ้าวฝั่งนู้นเงียบเลย
ค่ะเออ นั่งแบบ
อืม
เราก็ใช้เราพูดเราไม่พูด
เออ
ถ้าเราไม่พูดเราไม่ให้
นั่นไง พออยากให้พูดยังไม่พูดนะ เออ
เราพอเขาใช้ให้พูดเรารู้แล้วว่าเขาต้องการจะเอาเราเข้ากล้องแล้ว
อืม พี่ก้มนิดนึงก้มนิดนึงโอเคโอเค
แต่ว่ามาหวานหวานตัดก่อนนะจ๊ะ
เหมือนเราได้ฟังซาวด์แทร็กด้วยเออ
อ่า ปล่อยเปิดกล้องหน้าเลย น่าจะ เราไม่พักอ่ะ เราเอามาพักพูดใช่ไหม
ภาษาใต้ใช่ไหม
อะไรนะพี่
ช่างแดนพูดภาษาใต้ใช่ไหม
ใช่ภาษาใต้
โอเค ค่ะที่นี่
อ๋อ
สะอาเก้าโมงเช้าโอ้โห ประชุมเสร็จ หกโมงเย็นหรือไงเนี่ยขับกลับถึงที่นู่นเนี่ยสี่ทุ่ม ขาแข็งเลย
เดี๋ยวข้าง
แต่ก็มาแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น
อืม
เพื่อที่จะมาเก็บ requirement ของลูกค้าเขา
เดี๋ยวข้างหน้าแว่นจะตัดที่มันเสียๆฟุ้งๆออกนะพี่เพื่อรอโคนให้เขา งอกขึ้นมาสมทบใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะตัดข้างหน้าให้ดูหนาเพราะพี่มีปัญหา ข้างหน้า
อืม
คือตัดเพื่อแก้ไขปัญหาในแต่ละจุดของ แต่ละเคสแต่ละเคสนะครับ
ค่ะ
ไม่เกินสองรอบพี่หมด
โอ้ย
ไม่เกินสองรอบหมด เราอะเป็นคนเลี้ยงแต่เขาอะรักเขารักกันเราอะเป็นทาส เราคอยเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง
หนูพรโทรศัพท์เจ้ใช่ไหม โทรศัพท์เสียงโทรศัพท์เจ้ ไม่เหมือนมารบกวนคนอื่นไงหนู ช่วยช่วยกด
ตอนนี้ช่างแว่นก็กำลังจะ สร้างตีนผมปลอมให้พี่นัทนะครับก็คือจะใช้ปลายกรรไกร จิกลงไปนะครับทีละช่อทีละช่อให้มัน smooth ไล่ เพราะว่าถ้าจิกผิดปุ๊บตรงนี้ก็คือจะดีดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มี อันนี้คือการซอยแก้ปัญหาเฉพาะนะครับ ก็คือลูกค้ามีปัญหาตรงไหนเราก็จะเก็บงานแต่ละจุดตามตามเนื้อผมของลูกค้าที่มีปัญหานะครับ ส่วนจะให้ complete ยังยังไม่ complete นะก็คือรอรอผมดันงอกขึ้นมาใหม่ไม่เกินสองรอบครับ ก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็คือจะได้กรอบทรงแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะจุด ในแต่ละที่นะครับให้ สมมาตรให้ balance ทรงนะครับ นี่เราก็จะค่อยๆไล่ไล่เรื่อยๆเลย ตอนนี้ตรงนี้คือยังยาว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆไล่ขึ้นมา ให้มัน slope ละมุน พี่แม็กเอาเอากี่ปีดีพี่ ลดไว้
<laughs> โอ้ สิบปีอัพเลยค่ะ
เออเอาโอเคสิบปี
เจ๊เอาให้ไปเหลือที่สามสิบไปเลย
เออเป็นรุ่นน้องช่างละ
มาทั้งทีใช่
กลายเป็นรุ่นน้องบอก
ไม่ช่างคุณช่างคุณช่างมาทั้งทีก็เอาให้คุ้มเนาะเออ
เออใช่ใช่ใช่
จะเอาให้เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนให้เยอะเลยเจ๊
เออ จริง
กลับไปคือฮาแน่
อืม
<chuckles> จริง ๆ วันเนี้ยนัดโรงพยาบาลทำทรีตเมนต์ฉีดวิตามินนะคะ
อ่า
ต้องเลื่อนก่อนเลยค่ะ <laughs> เราต้องทำผมก่อน
อืม
<chuckles>
ใช่ นัดกันแล้ว
เพราะมีความมั่นใจมากอะค่ะ ดูจากยูทูบของช่างแว่นนี่แบบ
ลูกค้าทุกคนมั่นใจมากแต่ช่างแว่นเนี่ยตื่นเต้นตลอด
มั่นใจจริง ๆ นะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ได้เจอกันแล้วครับผมอ่า
ค่ะเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ